สวัสดีครับ พบกับดุ๊กนะครับกับช่อง No Name ครับผมสวัสดีพี่ๆเพื่อนๆสมาชิก No Name ทุกๆท่าน วันนี้ดุ๊กมากับรถออปชั่นเต็มๆนะครับสภาพสวยๆ นั่นก็คือเจ้า Series 5 โฉม G30 คันนี้เป็น 530e Plug-in Hybrid เดี๋ยวนี้ทำไมยุโรปถึงมาเล่นไฮบริดกันแบบเสียบปลั๊กนะครับเดี๋ยววันนี้ได้รู้กันครับผม ก่อนอื่นมาคุย detail เบื้องต้นกัน คันนี้เป็นรถปี 2019 รถมือเดียว เลขไมล์ประมาณ 54,000 BSI ยังเหลือแน่นอนครับ แล้วที่สำคัญคันนี้ BSI 10 ปีหรือ 100,000 กิโล ใครใช้น้อยๆนะก็ได้ฟรี service แบบยาวๆ สภาพสวยๆ แบบนี้ ราคา 2,198,000 ครับผม 2198 เดี๋ยวไปดูรายละเอียดกันครับผม มันดียังไง มันสมบูรณ์แบบไหนครับผมกับเจ้า 530e คันนี้ครับผม มาครับ มาดูขุมพลังของเจ้า 530e คันนี้นะครับผม รุ่นใหม่ๆก็จะเป็นแบบดึงฝากระโปรง2ครั้งหมดแล้วเนาะ ก็ ไม่ต้องหาตัวสลักปลดล็อกครับ งัดขึ้นได้เลยนะครับ เดี๋ยวก่อนจะพูดถึงเรื่องเครื่อง ก็ดู สภาพห้องเครื่องกันก่อนนะครับ สวยๆใสๆเนาะ service ศูนย์ตลอดอยู่แล้ว เพราะว่า BSI ยาวๆกันไปนะครับ 10 ปีเนี่ย นะฮะ โอเค ครับ เจ้า 530e คันนี้เนี่ยใช้เครื่องเบนซิน 4 สูบนะ เทอร์โบ แต่อ้าวทำไมเห็นสแตมป์ว่า e-drive ก็พอสแตมป์ว่า e-drive ก็เป็นเทคโนโลยีแบบ plug-in hybrid นะครับผมนะคันนี้ก็จะเป็นเบนซินบวกมอเตอร์ไฟฟ้า ให้แรงม้าสูงสุด 252 แรงม้า อัตราการสิ้นเปลือง ก็คือมันประหยัดสูงสุดเนี่ย สเปคเขาเคลมไว้นะ สเปคเคลมไว้ 30 โลลิตร ขับจริงประมาณ 20 กว่านะครับ สลับไปสลับมาไฮบริดน้ำมัน แต่ถ้าสมมติว่ากดหนักๆ เท้าหนักมากๆ นะครับ มันก็อาจจะไปเหลืออยู่ประมาณ 10 ต้นๆได้เช่นเดียวกันนะครับผม เพราะว่า ทั้งกำลังไฟฟ้าและกำลังเครื่องยนต์พุ่งไปข้างหน้าอย่างเดียวนะครับ ไม่ได้เน้นประหยัด คันนี้ก็เลยตอบโจทย์ได้ทั้งขับแบบสปอร์ต ขับแบบประหยัด เดี๋ยวไปดูออปชันรอบคันกันครับ เต็มจริงๆครับ ดูห้องเครื่องไปแล้ว คราวนี้ก็มาดูรอบคันกัน เจ้านี่ก็ออปชั่นเต็มๆจริงๆ เริ่มจากไฟหน้ากันก่อนเลยฮะ ไฟหน้านะครับ นี่ เป็น BMW Adaptive LED เลี้ยวตามพวงมาลัย เปิดปิดอัตโนมัติ แล้วก็สูงต่ำอัตโนมัติด้วยนะครับ ไฟตัดหมอกอยู่ด้านล่างนะครับผม พร้อม cornering light cornering light ก็คือพอเวลาเราหักพวงมาลัยไป มันก็จะมีไฟดวงหนึ่งติดขึ้นมาเพื่อเพิ่มมุมมองไม่ให้มีจุดอับสายตานั่นเองนะฮะ กระจังหน้านะครับ นี่เราก็จะเห็นว่ามันมีช่องปิดนะครับ ก็จะเป็นช่องเปิดปิดอัตโนมัตินะครับ เพื่อรักษาอุณหภูมิให้เหมาะสมในห้องเครื่องนะฮะ กล้องหน้าเนาะคันนี้กล้อง 360 พร้อมเซ็นเซอร์รอบคันนะครับ ออปชั่นเยอะเต็มๆแน่นๆนะฮะ ชุดแต่งแบบ M Sport รอบคันนะครับ ล้อ ได้เป็นล้อขอบ 19 นะครับ ยางหน้ายางหลังไม่เท่ากันนะฮะ ยางหน้า 245 ยางหลังรู้สึกจะ 275 มั้งครับ เดี๋ยวค่อยไปดูกัน คาลิเปอร์ M นะครับ นี่ ให้ดูนะฮะ สวยๆกันไปนะครับ แล้วก็ยางคันนี้เป็นยางปี 18 นะ ใครเอาไปต้องไปเปลี่ยนนะครับผมบอกกันไว้ก่อนเลย โอเคแหละ ดอกมันยังเหลือเยอะอยู่ใช้ได้แต่เปลี่ยนเพื่อความปลอดภัยเพราะรถคันนี้มันแรงมากจริงๆนะครับ อัตราเร่งมันโหดร้ายเลยล่ะนะฮะ0 ถึง 106 วิเนี่ยไม่ใช่เล่นๆละครับนะครับ ตรงนี้ก็เป็นที่เสียบปลั๊กชาร์จนะครับ สายชาร์จมีให้อยู่หลังรถนะฮะโอเค เปิดได้เพราะว่าดุ๊กไม่ได้ล็อกรถนะ ถ้าล็อกรถตรงนี้มันก็จะปิดนะครับ ด้านล่างก็จะเป็น badge M แล้วก็ช่อง Air Curtain นะครับ ก็ไว้ใช้เกี่ยวกับเรื่อง Aerodynamic นะฮะ ไฟเลี้ยวที่กระจกข้างแล้ว แล้วก็นี่ครับ กล้องอีกตัวหนึ่งนะฮะสีมันจะดำๆหน่อยไม่รู้ว่าพี่ๆเพื่อนๆเห็นกันไหมนะครับ ตกแต่งด้วยสีดำนะครับ แบบ High Gloss นะครับ ก็ให้ความสปอร์ต เป็น Comfort Access ทั้ง 4 บาน นั่นก็คือล็อกรถหรือปลดล็อกได้ทั้งมือจับบานหน้า แล้วก็มือจับบานหลังนะครับ นี่กดตรงนี้ก็ล็อกรถนะฮะหรือว่าปลดล็อกก็ได้เลยนะครับ เพราะว่าบางทีเนี่ยซีรีส์5เป็นรถผู้บริหารนะครับ กุญแจก็จะอยู่กับเจ้าของเนาะแล้วก็เปิดปิดแล้วให้คนขับเป็นคนขับไปนะครับ เราเป็นคนควบคุมกุญแจนะฮะยางหลังไซส์ 275 นะครับผม 35 ก็ได้ในส่วนของความสปอร์ต ความเกาะถนนนะครับ แล้วก็ดูสวยดุนะฮะอันนี้เป็น Badge e-drive นะครับบอกว่าคันนี้เสียบปลั๊กนะจ๊ะนะฮะโอเค ด้านท้ายนะครับก็จะเป็นไฟ LED นะครับ มี Badge M แล้วก็ด้านขวาเป็น 530e แบบนี้นะครับ ฝากระโปรงท้ายเตะเปิดเตะปิดได้ เปิดปิดไฟฟ้านะฮะ ได้ทั้งในรถก็มีสวิตช์ด้วยนะครับเดี๋ยวลองเตะเปิดกันนะครับผม โอเคแล้วก็ถอยออกมานะครับ เรียบร้อยนะฮะนี่แล้วก็จะมีเป็นปุ่มเปิดปิดตรงนี้ได้ด้วยนะครับ ดู พื้นที่เก็บของกันนะครับก็มันมีแบตไฮบริดเนาะ ห้องเก็บของมันก็เลยตื้นขึ้นมาแล้วก็ตรงนี้นะฮะนี่สายชาร์จนะครับ มันชาร์จตามจุดชาร์จก็ได้ชาร์จไฟบ้านก็ได้นะครับผมแต่ถ้าจะต่อ ปลั๊กสามตาหรือปลั๊กพ่วงให้ใช้แบบสายใหญ่นะเพราะความร้อนสะสมมันสูงพอสมควรนะครับ ดูออปชันรอบคันไปแล้วเดี๋ยว ไปดูในรถกัน มานั่งในรถกันแล้วกุญแจ3ดอกนี่ มีกุญแจแบบทั่วไปส่งเรือใบ2ดอกนะครับแล้วก็ มีเป็น Display Key 1ดอกนะครับก็ Display Key ก็จะมีไว้ดูสถานะของตัวรถเพิ่มเติมได้ด้วยเดี๋ยวไว้มาดูตอนดูรถจริงเลยละกันขอสตาร์ทก่อนนะครับร้อนจัง ถ้ามีไฟเขาก็จะยังไม่ติดเครื่องยนต์นะครับตามปกติของรถไฮบริดเนาะเรามาดูโดยรวมกันก่อนพวงมาลัยทรง M นะฮะนี่เลยโลโก้ M นะครับมี cruise control มีปุ่มควบคุมโหมดเกี่ยวกับวิทยุนะฮะได้ paddle shift ตรงนี้ก็ปัดน้ำฝนเนาะแล้วก็ด้านซ้ายก็จะเป็นควบคุมเกี่ยวกับไฟเลี้ยวแล้วก็ไฟเห็นตัว A ตรงนี้ไหมครับนี่ตัว A ตรงนี้นี่คือไฟสูงอัตโนมัตินะครับผมหน้าปัดเป็น LED นะครับผมก็จะมีบอกสถานะหลายอย่างนะครับไม่ว่าจะเป็นการชาร์จแบตเตอรี่นะครับผมหรือว่าจะไปในส่วนของระบบ e-boost มาลืมบอกเลขไมล์เอา 54,000 นะฮะ 54367มาดู detail อื่นๆกันหน้าจอ touch screen แตะที่จอแล้วก็มีระบบ gesture ด้วยนะครับ gesture ก็คือควบคุมด้วยนิ้ว นะฮะเดี๋ยวลองให้ดูที่แม่นๆแน่นอน นะฮะ นี่ ก็คือ ควบคุมเสียงนะครับทำนิ้วแบบนี้ นี่เพิ่มเสียง เห็นไหม ลดเสียง นะครับแล้วก็ยังมีได้ทั้งวางสายรับสาย zoom in zoom out ได้ไปก็ เดี๋ยวค่อยลองเอาไปเล่นกันนะครับกระจกมองหลังตัดแสงอัตโนมัตินะครับผม ซันรูฟมา อันนี้ลูกเปิดไว้เพื่อเอาแสงเนาะลองเปิดให้ พี่ๆดูกันนะครับเป็นแบบ one touch แบบนี้นะฮะ ใช้งานได้ปกติสวยๆนะครับ โอเค แล้วก็ มาดูต่อนะครับแอร์เป็น2โซนซ้ายขวานะครับผม ตรงนี้เป็น ช่อง เก็บของ นะฮะมีอันนี้ก็เป็นแก้วของเขานะครับผมที่วางแก้วน้ำแล้วก็เราจะเห็นเนี่ยสัญลักษณ์ charging ก็คือ wireless charging ของเจ้า นะครับเจ้ากุญแจนี่แหละนะฮะ ชาร์จไฟกันไปนะครับ คันเกียร์นะครับก็8 speed เนาะบวกลบได้ทั้งตรงนี้แล้วก็ที่พวงมาลัยนะครับ โหมดการขับขี่นะฮะก็จะมี4โหมดนะครับไปจนถึง Sport Plus แน่นอนดุ๊กไม่แนะนำให้ใช้ Sport Plus ในถนนทั่วไปนะครับให้ใช้ในสนามจะดีที่สุดนะครับ เบรกมือไฟฟ้า Auto Hold นะครับผม ปุ่ม e-drive นะครับก็คือขับเคลื่อนด้วยไฟฟ้าล้วนก็จะได้สูงสุด30กิโลต่อการชาร์จไฟเต็มแต่จริงๆก็อยู่ประมาณ20กว่าแหละ กำลังดีออปชันมันเยอะจริงๆนะครับผม ช่องเก็บของนะครับที่วางแขนก็ใหญ่พอสมควรนะครับแล้วก็มีที่เสียบ USB ให้นะฮะ เบาะ นะครับ มีรอยยับนิดหน่อยตามการใช้งานนะครับ แล้วก็ เอกสารบุ๊กยังอยู่นะครับครบ สวยๆนะครับ BSI ยาวๆ เช่นเคยนะครับเราก็จะพูดถึงการขับขี่โอ๊ยทุกลืมบอก มี Head Up Display ด้วยเห็นเนาะที่เป็นตัวเลข0กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับก็จะบอกสถานะ Navy นะครับกับเลขไมล์ตรงนี้นะสะท้อนขึ้นบนกระจก พูดถึงการขับขี่ต่อ พอมันมีมอเตอร์ไฟฟ้าเข้ามาช่วยแรงบิดมันสูงมากแรงม้ามันไม่ได้เยอะมาก252ก็คือมันเยอะแหละแต่มันก็ไม่ได้กระฉูดเหมือนพวกรถแต่งแต่มันทำให้0ถึง100มันอยู่ในช่วงเวลา6วิ ถ้าใครนึกไม่ออกให้นึกว่ากระพริบตา6ที100กิโลเมตรต่อชั่วโมงมันแรงมากจริงๆนะเพราะฉะนั้นคันนี้ได้ทั้งขับแบบมุดสปอร์ตจ๋ามันก็ตอบโจทย์ไฟฟ้าก็จะช่วยในส่วนของการทำให้รถไปข้างหน้าได้เร็วที่สุดหรือถ้าประหยัด แล้วก็ขับแบบการใช้งานแบบรถปกติเนี่ยแหละครับเขาก็จะสลับไฟฟ้าน้ำมันไฟฟ้าน้ำมันหรือไฟฟ้าล้วนในบางช่วงในตอนขับช้ามันก็จะประหยัดเพิ่มขึ้นเข้าไปอีกแล้วก็ recharge ทุกครั้งที่มีการถอนคันเร่งหรือการเหยียบเบรกหรืออยู่ในโหมด charging ตอบโจทย์ทั้งขับสนุกขับประหยัดเดี๋ยวลองไปนั่งหลังกันครับว่ามันนั่งสบายกันขนาดไหนครับมานั่งข้างหลังกันแล้วใช้ระดับเบาะของดุ๊กเป็นเกณฑ์แล้วกันเนาะเหมือนทุกคลิปนะครับดุ๊กสูง173นี่ เข่าดุ๊กก็ยังเหลือคืบหนึ่งเต็มๆเลยกว่าจะชนเบาะหลังนะครับก็เหลือที่วางเท้า20เซนเพราะฉะนั้นมันเป็นรถที่นั่งหลังสบายมากๆมันใช้เป็นรถผู้บริหารก็ได้พาคุณพ่อคุณแม่เดินทางต่างจังหวัดได้สบายๆนะครับ ช่องเก็บเอกสารด้านหลังทุกอย่างยังสมบูรณ์นะครับผม ช่องแอร์หลังเนาะไม่ต้องกลัวเรื่อง ความเย็นจะไม่ถึงให้มองสรุปจากมุมด้านหลังมั่งนี่ นะฮะ โอเคแล้วคันนี้ก็มีม่านหลังไฟฟ้า แล้วก็มีม่านข้างเป็นแมนนวลนะครับผมตรงนี้เนาะ ให้ดึงทั้งสองด้านเพิ่มความเป็นส่วนตัวนะครับแล้วก็ช่วยบังแดดอีกทางหนึ่งนอกเหนือจากฟิล์มที่มันกันความร้อนได้ดีในระดับหนึ่งอยู่แล้ว แล้วก็มีช่องวางของตรงนี้นะฮะ โอเค นี่มีปลั๊กจุดบุหรี่2ตัวไว้ชาร์จ power bank หรือชาร์จมือถือนะครับ มีจุดยึด เบาะเด็กให้ทั้งสองข้างนะฮะ จะพูดข้างกับฝั่งผสมกันเป็น2ครั้งขอโทษครับนะครับแล้วก็มี พนักวางแขนตรงนี้นะฮะ นี่ ออกมาแบบนี้นะครับ นั่ง4คนสบายมากๆครับผมมีคนขับให้นี่คือ เด็ดเลย นะครับลืมบอกไปอีกอย่างหนึ่งเจ้า 530e M Sport คันนี้มีช่วยถอยจอดนะครับแบบ plus นั่นก็คือทั้งแบบเข้าซองแล้วก็แบบเลียบฟุตบาทก็ช่วยอำนวยความสะดวกได้อีกทางหนึ่งสวยๆ ออปชั่นเต็มๆครบๆแบบนี้ 2,198,000 2198 เดี๋ยวไปสรุปกันดีกว่าครับว่ามันเหมาะกับใครบ้างครับผมก็เรียบร้อยกันไปนะครับ 530e M Sport สภาพสวยๆ ออปชั่นฟังก์ชันเต็มๆเยอะจนแทบจะพูดไม่หมดสรุปกันก่อนคันนี้รถปี 19 เลขไมล์ประมาณ 54,000 BSI ยาวๆ 10 ปีหรือ 100,000 โลราคา 2198 จัดไฟแนนซ์ได้สูงสุด 2 ล้านก็มาดูกันดีกว่าว่ามันเหมาะกับใครบ้างใครที่หาซีดานไซส์ใหญ่อยากได้รถที่มันตอบโจทย์ครอบคลุมไม่ว่าจะเป็นขับแบบสปอร์ตขับประหยัดน้ำมันแบบสบายเจ้านี่ตอบโจทย์นะครับโหมดการขับขี่หลายรูปแบบตอบโจทย์ได้ทุกมิติเลยเอาใช้คำว่าทุกมิตินั่งก็สบายแต่ถ้าจะให้ดีอย่าเกิน4คนนะ เพราะฉะนั้นครอบครัวขนาดไม่เกิน4ท่านนะครับไปได้ขับก็สนุกนั่งก็สบายนะครับคนนั่งหลังก็ไม่บ่นนะครับมันไปได้ทั้งนุ่มแล้วก็แรงไม่ต้องห่วงเรื่องว่าอยู่คอนโดไม่มี station เสียบชาร์จไม่เสียบชาร์จก็ได้ว่าค่อยไปเสียบชาร์จตามจุดหรือที่ออฟฟิศก็ได้นะครับมันไม่ได้จำเป็นที่จะต้องเสียบปลั๊กชาร์จตลอดเวลาเพราะว่ามันคือไฮบริดแต่ถ้าเป็น fully EV หรือรถที่วิ่งไฟฟ้าล้วนอันนั้นแน่นอนครับต้องคำนวณระยะแล้วก็ต้องมีระยะเวลาในการเสียบชาร์จพอสมควรแต่เจ้านี่มันก็ยังไปน้ำมันแล้วมันก็ recharge เองด้วยในบางส่วนสนใจยังไงติดต่อกันเข้ามาได้ครับผมนะครับลิงก์ไลน์ด้านล่าง QR code ที่เราได้ขึ้นให้ไว้หรือแน่นอนด่วนที่สุดน้องแจมรอรับสายอยู่นะครับมาสอบถามรายละเอียดกันได้แล้วก็ฝากเว็บนะครับตอนนี้เรามี Website แล้วนะ iknowName ครับผมนะครับ iknowname.com ไว้อัปเดตสต็อกรถที่เรายังมีอยู่เดี๋ยวให้น้องเขาแปะลิงก์ไว้ด้วยนะครับที่ใต้คลิปช่วงโควิดแบบนี้นะครับอยากให้เพื่อนๆแชร์กันเข้ามาเรามีวิธีการป้องกันยังไงในการเดินทางที่จะทำให้ตัวเรา safe ที่สุดนะฮะไม่ว่าจะเป็น เติมน้ำมันไปเซเว่นอยากได้คอมเมนต์ของ พี่ๆเพื่อนๆทุกๆท่านนะครับ จะได้ช่วยๆกันปลอดภัยห่างไกลจากโควิด -19 นะครับผมคลิปหน้าจะเป็นรุ่นไหนยี่ห้ออะไรนะครับ ฝากติดตามกันด้วยนะครับ แล้วก็ก่อนทิ้งท้ายนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ช่อง KNOW Name ด้วยนะครับ แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งอัปเดตรถใหม่กันนะครับผมวันนี้ดุ๊กขอตัวก่อนละครับ พบกันคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ